ขอเชิญเลยครับ อ่าโหเลยครับแหมสนุกสนาน
ประตูอะไรเนี่ย
ครับแหม
เงินอ่ะ ตาไปคนละใบคนละใบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว แหมผ่านด่านอีกโอ
ไอ้ประตูหน้าโดนลูก้ปืนนะเว้ย
เจ้าบ่าวครับแล้วเสียค่าผ่านด่านเสียค่าอะไรหลายบาทเลยครับ
มีทองแล้วมีทองแล้วเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ในงานนี้ถือว่าเป็นงานไว้มาหรืองาน สมรส
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อ่า เจ้าบ่าวเต็มที่ครับโอ้โห
ไม่โหไม่ได้แล้วห้ามโห
ซาบซึ้งจริงๆครับเจ้าบ่าวครับนะจ่ายขึ้นศาล
เอาอย่างเดียวห้ามโห
อ่าไปเข้าได้แล้วเปิดแล้ว
อ่าเข้าไปเลยเข้าไปเลยน้องเข้าไป เออ
เอาเปล่าไม่เอาเลย
อ๋อครับนะตอนนี้ อาเชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้ อย่าจับโคโศกหนีโคโศกหนี ครับขอเชิญเลยครับแหม ขบวนแห่นี่สวยสุดงดงามจริงๆโอ้โห เอาละเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวจะผ่านด่านเจ้าบ่าวก็โหเจอด่านอีกแล้ว
ครับ
อ๋อผ่านได้แล้ว ครับขอเชิญเลยครับแม่แหมเจ้าบ่าวเขาจะผ่านด่าน เอาเจอด่านอีกแล้ว เอาเจอลูกเจอ ต้อมเจออะไรด้วย เออ เออ ด่านเยอะเลยเกินครับเจ้าบ่าวครับ ครับเรียนเชิญเลยครับนะ คุยไม่กันคุยไม่กัน คุยไปว่าให้ลูกสองลูกก็กินไม่ไหวแล้ว
จะเบาจะเบาเอาให้จุงจะเบาให้จะเบาจับ
เออเอาทองก็เอาเงินแต่สุดซึ้งจริงๆครับนะ
ในประตูเงินประตูทอง
ครับเชิญเลยครับขอเรียนเชิญทุกทุกท่านเลยครับนะโอ้ อ่าเจ้าสาวของเราเจ้าบ่าวมาแล้วคอยรับเจ้าบ่าวด้วยครับนะ
เปิดให้ไวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวจะเป็นลมอยู่แล้ว
อย่าปล่อยนะจะถึงห้องเจ้าสาวนะ
นะให้โคตกบ้างแล้ว
โห อันนี้ทองเส้นเบลเลอร์เลยนะ
ของจริงอันนี้ของจริงนี่เจอด่าน
ไม่ต้องพูดเยอะ
จับไว้จับไว้จับไว้
นี่เจอด่าน
เจอดูด่านนี้ดูด่านนี้
ไม่ได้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 
ด่านนี้ค่ะราคาแพงนะ
แพงแพงด่านนี้แพง
เอ๊เหลือแค่นี้ทำไมเนี่ย
ครับขอเรียนเชิญเลยครับ ขอบคุณ
เฮ้ยข้างในยังมีอีกนะ
แม่ก็ว่า
ข้างในยังมีด่านอีกนะ
หลายถ้อยเลย
ไป
ขอบคุณครับ
ข้างในยังมีด่านอีก
ด่านน้อย
มีอีก
ด่านน้อย
เดี๋ยว
ด่านน้อยด่านน้อย
เจ้าสาวมีโอ้โห
ด่านน้อยด่านน้อย
หลายบาท
ด่านน้อยด่านน้อย
นะ
มีด่านอีก
โดน สองมาอีกสี่สอง
ด่านน้อย
อุ้ยเร็ว
วันนี้มีครับแล้วเราก็ได้มีความสุขสนุกสนานกันต่อไปในภายภาคหน้า
เร็วเร็ว ด่านน้อยด่านน้อย ข้างหลังเฮ้ยข้างหลังข้างหลังอีกสองด่านนะ
สองด่านนะ
โอ้
มีอีกเหรอ
โอ้มีอีกสองด่าน ไม่ให้เข้านะ
เออ ดารา
เยี่ยม
ต้องจ่าย
ก็บอก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันนี่
ทองนั่งหน่อยประตูเงินเอาไปเต็มที่เลยครับ
ไม่ให้เข้า
เป็นยังไง
ครับผมร้อนครับ
ร้อน
กลับไปไงกลับไปไง กลับไปไง
แป๊บแป๊บนึง
เจ้าบ่าวเป็นไงบ้าง
อ๋อไม่ไงเจ้าบ่าวยังไม่ให้เข้าเดี๋ยว
สเปกสเปก
ร้อน
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บสวัสดีครับให้ผมผ่านได้แล้ว
ด่านอย่าโหดมากนะนะด่าน
โนโน
ช่วยหน่อยครับ
ให้ผมผ่านได้แล้ว
เจ้าบ่าวร้องแล้วขอเข้าบ้านหน่อย
เข้าแล้วมากำลังมาใจเย็นสาวไม่ยอมไม่ให้เข้าเว้ย
อ๋อข้างบนจ้ะ
อ่ะขอเข้าไปถ่ายหน่อย
เจ้าบ่าวคิดถึงเจ้าสาวแล้ว
อันนี้ด่านอะไรเนี่ย
ร่มไงจะได้กลางเย็นสบาย
ได้ลมเย็นไง
ด่านร่มเย็น
ด่านร่มเย็นอันนี้
เขาบอกให้ส่งผมมาครับนะผมจะได้วางไม้
เดี๋ยวให้ให้เราไปก่อน ให้เราไปก่อน
ไม่เขาไม่ให้เข้าบ้านนะ
เพราะไม้มีตัวเดียวครับ
ไม่ไม่ต้องใส่ซองแจกให้ตังค์ไม่ต้องใส่ซอง
ไปเลยให้ไปเลย
ตังมาดิ
อีนี่นี่เฮ้ย ไม่รู้จัก
ค่อยๆต้อนรับเจ้าบ่าว
ร้อนจะตายอยู่
ให้ ดีๆหน่อยนะครับนะ
สาวอยู่ไหนเจ้าบ่าวคิดถึงแล้ว
รู้สึกว่าขบวนต้อนรับเจ้าบ่าวโอ้โห
สามรอบแล้วกูอ่ะ
ขณะนี้เจ้าบ่าวติดติดด่านอยู่ เพราะว่าเจ้าบ่าวจ่ายหมดตัวแล้ว เอากำลังหาเงินมาจ่ายค่าด่าน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปธนาคารแป๊บนะ
อ่า แล้วด่านนี้เรียกค่าค่าด่านเท่าไหร่เนี่ย
ครับนะ
แล้วแต่เหรอ
ขบวน
เรียก
คนละร้อยพอแล้วคนละร้อยค่าถือร่ม
อ๋อเรียกเรียกไม่เยอะใช่ไหม
เรียกไม่เยอะอันนี้ด่านร่มเย็นนะ
อ๋อเรียกไม่เยอะเรียกไม่เยอะ
ไอเราก็นึกว่าเส้น
โอเค
อยู่เย็นเป็นสุข
ใหญ่หมดแล้ว
ด่านร่มเย็น
โอ้ข้างในสิบ
เจ้าบ่าว
ด่าน
ด่าน
ในวันนี้มันสุด
ร่มเย็น
โอ้ตายเลย
ซึ้งจริงๆครับ
ไป น้อยมาบานเลย
อ่าไม่มีซองอ่ะ
โอ้ด่านใหญ่ด้วย
เย้
เดินมาคุยพระแก้วมาเจ้าบ่าว
อ่า
ด่านร่มเย็น
ตรงนี้
เจ้าบ่าวจะเป็นลม
ที่เขาสาวเจ้า
เย้ ได้แล้วได้แล้ว อ้าวเหลืออีกด่านเหลืออีกด่าน
อ๋อมา เจ้าบ่าวครับผ่านขบวนแห่นี่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยรองเท้าต้องห้าร้อย รองเท้าคู่ละสามหมื่นกว่า
ได้ยินสปอนเซอร์แก้วว่าห้าร้อย
โอ้ร้อนชิบหายเลยกู
อีกสองหมื่นกว่าจะผ่านไปถึงเจ้าสาวได้โอ้โห ไม่ต้องพูดแล้ว แม่จะหนักขนาดนั้น เออ โอ้เจ้าบ่าวยิ่งสีครับเก้าลูกครับโอ้โห
การเงินการทอง ไม่เจ็บไม่จนมีเงินเยอะ
ครับถือ
รักกันยืนยาวนะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าเช็ด
เอาแค่เบาๆเลยนะ โอ้โห จะเบาเป็นลมแน่งานนี้ เบาลื่นแน่นอน
โอ้ยว่าน่าจะหักเหลือร้อยเดียว
อ้าวตอนนี้เจ้าบ่าวยังไม่ถึงเจ้า
ไป
ไปได้เดินแจกเลยอย่างร้อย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 เดินไปเลย
สาวเลยแหมไอ้ยังก็รักนี่โอ้โห
จะเบาแย่แล้วเว้ยจูงมือแล้วเว้ยเฮ้ย
ถือเขา
จะบอกจะเป็นลมเร็ว
เร็ว
ไปคนละร้อยคนละร้อยเร็ว
อ่าตอนนี้ผ่านนะครับขบวนของเจ้าบ่าวผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าได้เปิดประตูเรียงประตูทองเรียบร้อยแล้วผ่านได้เลยครับผม
เอานี่แกนี่แกไปนี่แกไป
อ๋อประตูเยอะมากประตูเยอะมาก
โอ้ย
เอาเด็กน้อยเดินดีๆนะเดินดีๆลูกเดินดีๆ
เพียบเลย